สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนหรือสมาชิกอสเป็นกองกำลังหลักของกระทรวงมหาดไทยในการขับเคลื่อนนโยบายของรัฐบาลและช่วยเหลือเจ้าพนักงานฝ่ายปกครองในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขของประชาชนโดยได้ขับเคลื่อน สิบ โครงการสำคัญของกรมการปกครอง ten Flagship for DOPA Excellence สองพันยี่สิบ และ ten Flagship for DOPA New Normal สองพันยี่สิบเอ็ด ภายใต้แนวคิดทำให้ประชาชนทุกข์น้อยลงสุขมากขึ้นใน สาม ด้านดังนี้ หนึ่ง การส่งเสริมสถาบันหลักของชาติ สอง การยกระดับงานด้านบริการ สาม การสร้างความเข้มแข็งระดับหมู่บ้าน ตำบลและอำเภอ หกสิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาเป็นเครื่องยืนยันถึงความกล้าหาญ ซื่อสัตย์สุจริต ความเสียสละของเหล่าอสทุกนาย ในการรักษาความสงบเรียบร้อยของสังคม และรักษาไว้ซึ่งอธิปไตยของชาติให้มีความมั่นคงสืบไป หกสิบเจ็ด ปี กองอาสารักษาดินแดน
ถึงจะเหน็ดเหนื่อยตามแนวชายแดน ขวานทองไทยแลนด์ชื่อเสียงดังก้องไปทั่วโลกาอสเรานี้ขอทำหน้าที่เพื่อชาติกษัตราพายปืนตระเวนคุ้มครองประชารักษาพันธุ์ป่าในถิ่นสยาม งามล้ำทุกที่ธรรมชาติไทยนี้ชาวโลกได้เจอ ยกย่องเสมอ วัฒนธรรมทั่วถิ่นแดนไทย เหนือใต้อีสานอสทหารตำรวจชายแดนเอกลักษณ์ทั่วถิ่นชาวไทยหวงแหนปกป้องชายแดนทั่วแคว้นแดนดิน ใต้ร่มพระบารมีแผ่นดินไทยนี้มีคุณประเสริฐปกป้องพ้องไทยศิวิไลเรื่องเลิศประชาสุขเถิดถ้าเกิดภัยมี เรื่องของเงินเดือนไม่เคยดูหมิ่นประกาศศักดิ์ศรีลูกเมียได้อิ่มครอบครัวอยู่ดีแม้จะเหน็ดเหนื่อยก็พร้อมยอมพลีรักษาปฐพีเพื่อปวงประชา อสแห่งสยามยึดมั่นคุณธรรมเป็นหลัก เหนื่อยกายใจพัก ซื่อสัตย์ปกปักศักดิ์ศรี เป็นสุขเถิดชาวไทยอสขอปกป้องภัยรีด้ามขวานไทยมีเกียรติศักดิ์ศรีอสยอมพลีเพื่อชาวประชา ใต้ร่มพระบารมีแผ่นดินไทยนี้มีคุณประเสริฐปกป้องพ้องไทยศิวิไลเรื่องเลิศประชาสุขเถิดถ้าเกิดภัยมี เรื่องของเงินเดือนไม่เคยดูหมิ่นประกาศศักดิ์ศรีลูกเมียได้อิ่มครอบครัวอยู่ดีแม้จะเหน็ดเหนื่อยก็พร้อมยอมพลีรักษาปัตภีเพื่อปวงประชาอสแห่งสยามยึดมั่นคุณธรรมเป็นหลัก เหนื่อยกายใจพัก ซื่อสัตย์ปกปักศักดิ์ศรี เป็นสุขเถิดชาวไทยอสขอปกป้องภัยรีด้ามขวานไทยมีเกียรติศักดิ์ศรีอสยอมพลีเพื่อชาวประชา